หลังจากที่มีภาพหลุดมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับว่าจะมีขบวนการใหม่จะปรากฏตัวในซีรีส์ของเซนไคเจอร์แหม่มเป็นเงาแบบนี้แต่ว่าไม่กี่อาทิตย์ต่อมาภาพสีมาทันทีเลยครับ พร้อมกับข้อมูลขบวนการนักรบอวตารดอนบาเทอร์มาในธีมของพี่น้องแหละครับแต่พอหลุดภาพพี่น้องมาเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันแปลกๆนี่มันพี่น้องแน่แหละครับทำไมมีตัวสั้นขายาวแบบนี้แหม่ตัวเซนไคเจอร์ว่าแปลกแล้วแต่ขบวนการนี้แปลกยิ่งกว่าครับโดยสมาชิกในทีมประกอบไปด้วยดอนโมโมทาโร่เซนไตสีแดงตัวเอกในนิทานโมโมทาโร่โอนิซิเซอร์เซนไตสีเหลืองตัวละครยักษ์ในเรื่องซารุบาเทอร์เซนไตสีน้ำเงินตัวละครลิงในเรื่องอินุบาเทอร์เซนไตสีดำใช้ในรูปแบบ CG ตัวละครก็คือสุนัขในเรื่องคิจิบาเทอร์เซนไตสีชมพูใช้ในรูปแบบ CG ตัวละครในเรื่องก็คือไก่ฟ้านั่นเองนี่น่าจะเป็นครั้งแรกกับขบวนการที่มีตัวละครรูปร่างไม่สมส่วนส่วนใหญ่เขาจะอิงรูปแบบตามมนุษย์เป็นหลักแหละครับแต่ครั้งนี้ถือว่าแปลกมากๆเลยล่ะครับแหมอันนี้เขาก็อ้างอิงตามนิทานจริงๆนั่นแหละครับและเข็มขัดที่เขาใช้ก็คือดอนโบบัคเคิลเป็นเข็มขัดของพวกดอนบาเทอร์โดยแต่ละคนนั้นจะมีอวตารโรเกียร์คล้ายๆกับเซนไคเกียร์นั่นแหละครับมาสวมใส่และแปลงร่างเพื่อใช้ในการต่อสู้หรืออาจจะเหมือนกับเซเบอร์ที่เปลี่ยน Light Book และเปลี่ยนร่างอันนี้พอเปลี่ยนนิทานหรือว่าเปลี่ยนอวตารโลเกียร์ก็อาจจะเปลี่ยนร่างไปตามตัวละครในเรื่องก็ได้เอ๊ะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่รู้ๆครับในวิกิมันมีนี่โผล่มาด้วยครับ <laughs> ว้ายว่าแล้วเอารุ่นพี่มาย้ำอีกแล้วเหมือนกับขบวนการนี้เป็นภาคต่อของเซนไคเจอร์ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับแต่ว่าไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายครับวันที่ 9 มกราที่ผ่านมามีการเปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมมาเป็นพระเอกกันเลยทีเดียวครับกับเซนไตสีแดงอย่างดอนโมโมทาโร่ที่โผล่มาจากการเรียกของเซนไคเซอร์คราวนี้เรียกรุ่นน้องออกมาไม่พอครับแถมเอาดาบแซงกุร่ามาฟาดปีศาจและตอนฟาดจะมีเสียงแบบนี้ครับมีขายนะมีขายนะแถมมียานที่ขับมาอย่างเอ็นยาริเดียนนั้นสามารถรวมร่างกับจูรันทิลาโนกลายเป็นดอนเซนไคโอแหม่อันนี้รู้สึกว่าจะมีขายเหมือนกันนะครับทั้งเซนไคเกียร์ดาบหุ่นยนต์แหม่มันจะมาขายของโดยเฉพาะเลยเหรอวะเนี่ยแต่ก็เอาเถอะครับอุตส่าห์เปิดตัวมาทั้งทีก็ต้องจัดเต็มเรื่องการขายกันหน่อยครับแต่อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เซนไตรุ่นน้องโผล่มาเร็วแบบนี้รุ่นก่อนที่เขาโผล่มาจะโผล่มาในช่วงตอนจบเลยครับที่เขามีการแท็กสารต่ออะไรประมาณนี้ฝากสู้ต่อด้วยอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าอันนี้เขาโผล่มาสู้เลยอย่างเดียวเลยครับแหม่อะไรจะขนาดนั้นแหละครับท่านผู้ชม หรือนี่อาจจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่รุ่นน้องที่ต้องโผล่มาในซีรีส์รุ่นพี่เหมือนกับไรเดอร์ก็เป็นได้นะครับหรือว่า SENTAI รุ่นถัดไปอาจจะมีแบบนี้โผล่มาเรื่อยๆก็เป็นได้ครับหลังจากนั้นครับตัวดอนโมโมทาโร่ก็ขับยานเอ็นยาลีเดียเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้ครับแปลว่าเขาอยู่ในโลกเดียวของเซนไคเจอร์หรือเปล่านะอันนี้ต้องรอข้อมูลมาสรุปให้ชัดๆกว่านี้หน่อยแหละครับและเนื้อเรื่องอะไรต่างๆนานาก็ต้องรอดูกันในคลิปถัดไปแหละครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทุกๆคนเนี่ยอยากให้ทำเรื่องนู้นทีเรื่องนี้ทีอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมแชร์เรียกเพื่อนๆเนี่ยมาดูกันด้วยนะครับเพื่อให้รู้ว่าจักรวาลโทคุยังไม่ตายอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้นางหมาเนี่ยไปโผล่ในเรื่องของเซนไคเจอร์อีกตัวหนึ่งโอ้ย หนังหมา